ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยขี่มอไซค์เยอะแยะเลยย่างตรงนี้เลยอ่ะ หุยไข่จริงๆด้วย หืมขมนิดๆมันมันไข่ข้าวจี่นมเนย โอ้ยเจียวปลาแดกโอเค
อืมเดี๋ยวประเดก ก็จะได้กลับบ้านเลยท่านี่
เหมาเลยทางนั้น <laughs> เหมาเลย เส้นใหญ่ไม่เคยกิน สิบถ้วยใครมากินก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวจ่ายไว้ให้
บ๊ายบายขอบใจอะไรครับไปเลย
ไปเด้อไปละเด้อไปละเด้อ
บ๊ายบาย
สวัสดีตอนเช้าจ้า ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปตลาดขัวดินจะไปดูว่าตลาดนะเปลี่ยนแปลงไปยังไงมั่งแล้วก็ไปตามหาร้านข้าวเปียกเส้น ห้าพัน กีบที่เราเคยกินตอนนี้เราได้มอไซค์มาแล้วพี่อุ๋ยไปเอามาร้านเช่ารถชื่อว่าร้าน Elephant Motorbike คือเราโทรไปพี่เขาจะมารับเราที่โรงแรมเลยเอกสารที่ใช้ในการเช่ารถก็คือพาสปอร์ตราคาต่อวันอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กีบนะก็ไม่แพงเลยป่ะเดี๋ยวเราเดินทางกัน ไฟเขียวพอดีเลย โอ้ยชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยขี่มอไซค์ตรงไปอีกเจ็ดร้อยเมตรแล้วเลี้ยวซ้าย การเดินทางก็ไม่ยากนะทุกคน Google Map อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย เอ๊เขียวพอดีเลยเลนขวาเลนขวา
ชอบหลงอ่ะเลี้ยวเข้าไปซ้ายดีกว่า
นี่เป็นถนนล้านช้างนะจ๊ะ แล้วก็สองร้อยเมตรเลี้ยวขวา น่าจะแยกไฟแดงหน้านู่น
ขอเข้าขวานะ
โอเคถูกแล้วไปเลย
ไงข้างหน้า นี่เราเคยมาจอดดูของตรงนี้เลยเนี่ย
ใช่โอ้ตรงนี้ก็จะมีเขาขายสมุนไพรนะ
นี่เขาขาย พวกสมุนไพรเยอะเลยเนี่ยอ๋อขายสมุนไพรสมุนไพรเยอะ
สมุนไพรเหมือนกันทุกร้านเลย ประมาณนี้นะเอา
อ๋อตลาดตลาดมันอยู่ตรงโน้นบ่
ฮะ เอาแต่ทุกคนตลาดที่เราจะมา
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นตลาด
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นตลาดนะสบายด
สีบายดีไอ้อันแต่เก้าตลาดที่นี่พ้นยาไปอยู่ใส่ครับตลาดมองนี่ไปทางไหนหมดแล้วบ่
เขาเขาไปทางไหนบอกค่ะ
ในพุ่นเข้าไปในพุ่น
เขาเขาไปทางไหนแยกคุณบ่ครับ
นายแสดงให้เลี้ยวไปพุ่นแล้ว
อ๋อขอบใจครับ
อ๋อขอบใจเมื่อก่อนเราจะจอดรถตรงข้ามฝั่งนี้แล้วก็เดินข้ามไปตลาด
ย้ายฝั่งย้ายฝั่ง
แต่ว่าตอนนี้ย้ายฝั่งย้ายไปอยู่ฝั่งข้างใน <laughs> ตลาดหายขับมาดีๆตลาดหายเข้านี้เหรออ๋อเลี้ยวขวา
เราผ่านตลอดอ่า
โหสองสามปีเปลี่ยนไปเยอะมาก
ไอ้
สบายดี
ตลาดเพิ่นเขาทางไหน วัดป่าจักรยาน
เออขอบใจหลายๆประมาณสามปีเนาะสองสามปี
สองปีนั่นแหละ
วัด
จอดครับเครียด
ได้ไหน ถามอ๋อน้ำ
นี่มันจอด
ถามเพิ่น
มันจอดก่อนมันจอดก่อน โอเค จอดรถตรงไหน
อยู่ในนะมันมีบ่อนจอดรถสองสามฟอกครับอยู่
โอเคขอบใจ
ครับใจ เอาทางนี้ปะ
อ๋อ ใช่ไหม
เออนี่นะของเพื่อน
อ๋อแต่เออแต่ที่จอดรถอันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมโอเคจอดรถก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพาไปเดินตลาด นู่นเหรอ
ใช่อันนี้เป็นตลาดเดิมที่เขาอยู่อย่างนี้อยู่แล้วฝั่งนี้
ปกติจะอยู่ทางขวามือนี่จะเป็นแบบที่เขาวางของกับพื้นแล้วก็แบบโต๊ะต่ำๆเดี๋ยว
ตรงนู้นน่าจะย้ายมาอยู่ในนี้หมดแล้ว
น่าจะตรงนู้นเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วร้านข้าวเปียกเราอยู่ไหนอ่ะ ต้องถามเขาเนาะ
ตามหา ตามหา
ถูกมากห้าพันกีบเอง เมื่อก่อนนะห้าพันกีบอะก็ประมาณยี่สิบบาทเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้ห้าพันกีบอะสิบบาทนิดๆเองอะตอนนี้ค่าเงินลาวอ่อน
อ่อนลง
นี่เหรอ
ใช่ใช่มีผลไม้มีอะไรทุกอย่างหมดเลยเหมือนกันเลย
อ๋อ เดี๋ยวเราไปเริ่มไปเดินจากข้างหน้าเลย
อืม
แต่ว่าเพราะว่าก็ดูมีร่มมีอะไรดีนะมีหลังคาดีอะ
มีร่ม ใช่ฝนตกก็ไม่ต้องวิ่งหลบกันก็ดีนะแบบนี้นะ
ตอนนั้นจำได้ไหมที่เรามารอบนั้นแล้วฝนตกอะ
เออไอ้ ถามแน่อันแต่เก่ามีร้านขายข้าวเปียกอยู่ไหมที่เพิ่นใหญ่มานี่นะบ่
สบายดี ข้าวเปียกเส้น
มีหลายร้านอยู่เนาะครับ แต่กี้สิมีร้านหนึ่งแม่ใหญ่คนหนึงที่ขายรถทั้งรถเข็นน่ะนะ
รถเข็น
อ๋อ
อ๋อขอบใจหลายๆขอบใจ
เข้าใจไอ้ ครับ
ขอบใจเด้ออ่าเดี๋ยวเดินดูก่อนของแบบกินเลยก็มีนะอุ้ยโปอยากกินหมูแบบไอเนื้อพวงๆอ่ะ
เออนี่นี่นี่ เออ สัตว์ก่อนเลยกินก่อนเลย
<laughs> สบายดี
สบายดี
อันนี้สองพวงโห เยอะแยะเลย ย่างตรงนี้เลยอ่ะ
นี่ปลา
ปลาปิ้ง
ปลาอย่างไรอ่าปลาอย่าง
อันนี้ปลาอย่างค่ะแม่ค่ะ
เออปลาปาก
ปลาปาก
นี่เอาตัวหนึ่ง
ไอ้กินมองนี่ได้บ่เอาโอเค
แมน
ตัวเท่าไหร่ค่ะ ห้าพันเองโอเคสามพัน ขอบใจโอ้ยขอโทษค่ะ ขอกินก่อนเลย <laughs> อยากกินมาก
มาถึงยังไม่ทันเดินครับกินแล้วอยากกินอะไร
เดี๋ยวไปกินข้าวเปียกอีกอุ้ยได้ฟิล ข้าวเหนียวร้อนๆเลย อุ้ยไข่จริงๆด้วย
เออไข่พร้อม
ขอไข่ก่อนเลยโอ้ อ่าเลอะเทอะเดี๋ยวอืม อืม อืมขมนิดๆมันมันไข่อ่ะ อืมเค็มเกลือหน่อยๆอร่อยอ่ะ
สดมากอะ
อืม โอ้
ในบรรยากาศมาข้างหลังเขาก็เดินซื้อของกันขวักไขว่
ยังไม่ทันได้ดูอะไร กินก่อน
มาถึงกินก่อน
อืมเป็นเนื้อใส่งาขาวอร่อย
เป็นพวงๆเลย
มาเป็นพวง
แซ่บก็ได้กินข้าว
มาเด้อมาเด้อกินข้าว อื
คนมองเต็มเลย
ม
ไม่เห็นอย่างกันวะซุมนี่
อยากกินเนาะ อืม โห อ่ะเดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวไปเดินดูตลาดจริงๆแล้ว
อ่ะเริ่มแถวแรกเลยแถวนี้
โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นไก่
โอ้
เป็ดกับไก่
เขาขายเท่าไหร่เนี่ย
เป็ดไก่
โอ้โล โลห้าสิบพัน
โลละห้าสิบพันกับ เป็ด เอ่อสี่สิบเขาเรียกอะไร
สี่สิบห้าพัน
สี่หมื่นห้าพันเออสี่ห้าพัน
สี่สิบห้าพัน โอ้ปลาเพิ่งก็มีนี่
<laughs> สบายดี
ขอเบิ้งเลย
มีปลาปลานิล ปลานิลปลาดุก
เออ
นี่เนื้ออะไรเนี่ย
โอ้ปลาเพิ่นนี่แห้งไว้เนาะ ใช่
อ๋อมีทั้งแบบ
ปลาเขาจะใส่แบบ
แบบทำไว้แล้วก็มีโอ้นี่ปลาอะไรเยอะแยะเลย
ใช่ ปลาเขาจะวางโชว์นะส่วนมาก
โอ้ใหญ่มาก โอ้ไข่ปลา
นี่ปลา นู่น ไซส์ใหญ่ก็มี
โอ้ ฝั่งนี้จะเป็นโซนแบบ เนื้อสัตว์อะเป็นเป็นอาหารสัตว์เป็นปลาเป็นไก่
อืม ก็ ดูเป็นระเบียบ
เออเป็นระเบียบดี
กว่าเมื่อก่อนนะเดินง่ายเพราะเมื่อก่อนจะอยู่ริมทางแล้วที่นี่มันเป็นหลังคาแล้วไงดีดีกว่า
อืมก็จะดีหลังคาเขาก็ทำสูงโปร่งดีนะ
ดีกว่าเมื่อก่อน ใช่
มันก็เป็นไก่
อืมของสด
อืม
<laughs>
ทางทางนู้นไปก็เป็นผัก เฮ้ยบัวอยากกินน่ะ
บัว
โอ้หลายแท้
เท่าไหร่ห้าพัน ห้าพันห้าพัน
โอเค โคตรเยอะ
ห้าพันห้า
ห้าพัน ดูห้าพัน
คือไปเลยบ่ยายมีถุงบ่
มีมีถุงใส่บ่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามพอชอบกินนะข้างในนี่มันมันมันมัดเดียวเท่าไหร่
ผมพอชอบ อันนี้นะ
มัดละสิบพันบ่โอเคเดี๋ยวเพิ่มให้
อ่ามาสิบพัน
สิบพัน
อ่ามาละสิบพันไม่ใช่ห้าพัน
เออมัดละสิบพัน
อืมสิบพันก็ไม่แพง
สิบพันไม่แพงได้เยอะมาก
ใช่
แกะให้ดูเผื่อมีคนไม่เคยแกะให้ดูเผื่อมีคนไม่เคยกิน
เข้าใจ อ่ะกินกัน อ่า
มีเม็ดอ่อนๆเลยแกะเข้ามาจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
อืม หวานอ่ะ นี่ข้างในเป็นแบบนั้น
อืม
โอเค ถ้าแก่มันจะมันกว่านี้นะอันนี้อ่อนๆจะหวานหน่อย
ไป
เดี๋ยวไปกินต่อ
เดินต่อเดินต่อ ใช่ยังไง
ขอบใจ อืมหน่อไม้ ปอกให้เลยอ่ะ
เทียม
กระเทียมหอมมันฝรั่ง โอ้ ผักดอง
เออเราพกไม่ได้เนี่ยถ้าจะกินก็
เออมันใช่
กินเลยก็จะกินยังไงอาหารทะเลก็มี
นี่ก็เป็นอาหารทะเลอาหารทะเลก็มี มีปูมีกุ้ง
อืม สมไหม
อืมส้มปลา
ครับสมปลาเพิ่นไหมพร้อมเถอะ
โอ้ หอมมาก อยากกิน
นี่สมปลาได้หลาย
ขายคนขายแน่ค่ะนะ
ท้ายเอาคนขายเอาท้ายได้อยุสัน <laughs> ขายจากนานเด้อปลา
โอ้ยอยากกินมันหอม
เขา หลายหลายผสมโอ้นี่ตัวใหญ่เลย นี่ปลายังไง
อื
ขอบใจ
ม
โอ้ นี่กับปูก็มี
มีปู
พวกปูพวกหอย
หอยอันนี่อ่า
หอยแบบหอยแก้วเหรอ ขี้เล็ก
แกงขี้เหล็กเอออยากกินแกงขี้เหล็กเนาะเห็นอะไรก็อยากกินเนาะ
ผักสด
นี่ข้าวโพดมัน นี่เวลาแบบเขาสั่งของเยอะๆนะก็จะเข็นใส่รถ
เออเขาจะ เขาจะมีรถเข็นบริการนี่พี่ๆเขาจะนั่งรอตรงนี้
มีเหมือนเดิม โอ้หน่อไม้เยอะมากเลยอ่ะ เฮ้ย นี่ทำไมมันเป็นหน่อเล็กๆอยู่นี่เอิ้นอหย่างค่ะเนี่ยหน่ออหย่าง หน่อ
นอลั่นอืม
อืม อ๋อนี่ปอกแล้วเนี่ย
ไอ้นี่ปอกกันแล้วอ๋อนอลั่น นอลั่นเนาะขอบใจเลย
ขอบใจหลายๆเด้อ หนอลั่น อืมผักกูด
เนี่ยผักการกำมันเนี่ย
เออเป็นขายเป็นกองเลยผักกันกำกินกับอ่า
เออขายเป็นกอง นี่มาการกำ
เฝอแซ่บหอม
ที่เหลืออีกสองสามแถวก็โซนผักเหมือนกันหมดเลย
อ่ะไปหาร้านข้าวเปียกเพิ่งกินข้าวเมื่อกี้จะกินข้าวเปียกอีกแล้ว
เออเรามาตามหาร้านข้าวเปียกที่เราเคยกินไม่รู้เขาจะอยู่ถ้าไม่เจอเราจะไปกินร้านตรงเมื่อกี้เห็นอีกร้านหนึ่ง
เออร้านข้าวเปียก เราลองไปดูตรงริมฝั่งนู้น
เออ
เรามาตอนเกือบแปดโมงแล้วนะ
เออน่าจะวายมาแล้วซอยนี้ก็คือผักหมดเลยมีผักหลายชนิด
โอ้ฝั่งนั้นเป็นผลไม้
นี่นี่นี่ผักอันนี้ เครื่องมาผักไอ้
อ๋อผัก ผักแมงผักแมงแคง
ผักแมงผักแมงแคงอะไรนี่
นี่
ผักแมงแคงขอเบิ้งกันเด้อครับเอ้ยนี่อันนี้ผักแมงแคงกันนะ
กิน ผักแมงแคงเนาะ กินกินแบบแมงแคงเลย
กินเหมือนเหมือนแมงแคงเลยเหมือนจริงๆ
เคยกินอยู่
<laughs> ขอบใจเลย โอ้อันนี้เป็นขายอัน
ข้าวจี่
ข้าวจีเนาะ อืมข้าวจีลาวเลยนี่
ขายขายจังไหนค่ะ ก่อนเลย
นมบอใส่นมหกพันกีบ
เอาก้อนหน่อยๆเนาะกินบ่หมด
อืม อืม
เอาใส่ใส่นม
เท่าไหร่นะ
หกพัน
หกพัน
ถูกมาก
แล้วก็จะปาด
อืมขายอย่างนี้เลย
สิอ๋อแล้วก็ใส่ใส่นมให้เลยอ๋อ
ตลาดนม ใส่ใส่เอาเอาค่ะ
อืม
ค่ะอืม
นมเนย
นมเนย
อืม
ข้าวจี่นมเนย
อืม
อืมราดนม
ตัดว่า
ตัดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูขอกินเลยครึ่งหนึ่ง
อืม
เออเข้ากล้องนำคนงามว่าเป็นยังดอก
ขอบใจ
<laughs> ขอบใจ
ขอบใจ โหเยิ้มเยิ้มเลยอ่ะ
<laughs>
อืมข้างนอกกรอบๆอืมข้างข้างในนุ่ม
อืม
ข้างนอกกรอบ
อืมไปแซ่บขอบใจครับ
ขอบใจหลายเด้อ <laughs> เต็มปอกอ่ะ
<laughs> เต็มกระเป๋าแล้วนี่ไปเรื่อย
อืมหอมทุเรียนจังเลย
ๆเอ้ ยต้องสักหน่อยไหมล่ะ
ผลไม้เยอะแยะเลย
เออต้นผลไม้
เงาะมังคุด
แล้วต้องโกก็มีปะ
เขาไม่มีทุเรียนแบบแกะแล้วเนาะ
เออ
เสียดายมากเลยเขาไม่มีแบบที่มันแกะแล้วแบบภูสองภูอะไรเงี้ยนั่นเป็นลูกเลยอะ
อืม กินอะไรอีกไหม
กินข้าวเปียกสิ
อ่ะอยู่ตรงนู้นแหละ
ร้านนู้นเลย
ไป ที่ตลาดที่นี่เขาจะมีตาชั่งกลางที่เขาเอาวางไว้ให้เราชั่งของ
อืมดีดี
ว่ามันตรงหรือเปล่าที่นี่คือตาชั่งกลาง
ดีมาก ข้าวเปียกเส้นจ้ะ
เออ กลับมากินอีกแล้ว อัน
ข้าวเปียกเส้น สองถ้วยสองถ้วยค่ะ
กินอยู่นี่ป่ะ
กินกินอยู่นี่นะครับ
กินอยู่นี่
นั่งนั่นจัดเลย
นั่งเลยก่อนนั่งเลย
อุ้ยร้อนๆเลย
โอ้
อันนี้เป็นแนวเส้นใหญ่ป่ะค่ะ
เออแนวเสียนไงมันแซ่บไงน่ะ
หอมน้ำซุปเนาะ
นั่งกินก็ได้
อืม ขอบใจ
สวยเท่าใดครับ
ถ้วยเท่าไหร่ค่ะ
เป็นละสิบพันที่
สิบพันเยอะนะเนี่ย
สวยละ
อู้ร้อนร้อนเส้นใหญ่ไม่เคยกิน
บ่เคยกินลองเมืองโลดแซ่บกว่าเสน้อย
อืมอันนี้ก็เป็นหมูนะคะ
หมูบัด
เริ่มได้
ขอชิมแบบไม่ต้องปรุงก่อนอือหอมเจียวหอมมากน้ำซุปก็หอม
Đi về nhà rồi cái gì chạy lên lên lo coi thử cái đấy không bạn bạn
อร่อยน้ำซุปเข้มข้น
Có chị tập đi liền ấy cái góc này đấy cái chỗ bên mi ngỏ ra đấy góc
อืม
อืมร้อนร้อนร้อน
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
อืม
cái góc cả đi này
เส้นนุ่ม
đi là cắn mẹ cái
อร่อย
này.
ขอเป่าก่อน อืม อร่อย ขอใส่พริกอย่างเดียวกับบีบมะนาวอืมดูพริก
À ra ngoài đi
อื
có mà bạn vô mang vô
ม บีบมะนาวจ้า
กินกันครับ
<laughs> กินน้ำกันค่ะ
Ăn cả bị ông gì là quen. Ní thằng thằng ụt à thằng đấy á, thằng ụt trước á,
อืม
thằng trước cái bờ
เห็นมะนาวแล้วอร่อยขึ้นอีกอีกเลยอ่ะ
อืม
Biết rồi cái thằng bờ bè mới đấy này chứ không phải mà chị tôm cho chị đó. Thằng mà nhỏ nhất là thằng đầu, thằng nhỏ nhất mà thằng thằng về rồi đúng không? Hai vợ chồng thằng về rồi là thằng thứ nhì.
อืม
Hết mẹ người rồi hết người là họ hết áoมันก็บ้านนึงว่าบางhết
อืม เยอะมาก
xôi sợ.
สิบพันนะตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบบาทนะครับณค่าเงินตอนนี้นะมันเปลี่ยนแปลงไปตลอด
ประมาณ
อยู่ประมาณยี่สิบบาทเนี่ย
ประมาณยี่สิบ
ใช่
เมื่อก่อนห้าพันนะยี่สิบ
ใช่
เดี๋ยวนี้สิบพันอ่ะ
ตอนนี้ ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบประมาณนะประมาณเอา
ไม่แน่นอนนะ
อ่าสามสิบบาทสิบพันอ่ะ
อืม
สามสิบบาท
อืม
สามสิบบาท
อืม
ได้เยอะมาก
เดี๋ยวเราว่าเราจะเลี้ยงคนที่มากินร้านวันนี้นะครับเอ่อเดี๋ยวติจ่ายให้สิบถ้วย
เอาสัก สิบถ้วย
นับจากนี้เดี๋ยวผมติจ่ายให้ทุกคนที่กินอยู่นี่ครับ
ใครใครมากินก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวจ่ายไว้ให้
อยากเลี้ยง ถ้าใครกินก็ได้ครับสิบคน
สิบสิบถ้วยเด้อ
เพิ่นจะอัน
อันนี้ด้วยสองถ้วย
ลุงกับป้าจ่ายยังครับมันจ่ายแล้วผมจะจ่ายให้ครับผมอยากเลี้ยงครับ
เลี้ยงค่ะ
เลี้ยงสิบคนครับ
<laughs> กี่ถ้วย
มีใครกินอีกบ่
สิบถ้วยเด้อ
สิบถ้วยครับ การเอิญมากินกันเลยครับผมคิดฮอดครับอยากมากินโดนแล้ว
ถ้วยหนึ่ง
อ่าถ้วยหนึงครับอ่าเป็นซี่ครับ
ได้ค่ะกินเลยกินเลยของเราแยกก็ได้อันนั้นสิบถ้วยต่างหาก
อ่า
กินเลยเด้อ
<laughs> อ่าเกือบครบแล้วแป๊บเดียวตรงนี้ก็จะหมดแล้ว
อืม <laughs> จะหมดแล้วเด้อ
<laughs> อ่ามาอีกแล้วครับคนสองคน
<laughs> ลูกค้าลูกค้า
Cho cho chị chị nghe chị điền lại cho em ơi, chị mắc bạc cáiนี้นะเอาไข่น้ำ
<laughs>
เอา
ให้เราเด้
แปดขวดเอาอ่าน้ำเปล่า
สิบเลยเก้าไอ้เพิ่นน้ำอ่า
เอาสิบขวดขวดละเท่าไหร่
คนละสี่พัน
ครบยังโอเคค่ะเกินเกินได้อยู่เกินได้อยู่ได้ได้ได้หมดน้ำหมดมีแค่นี้เดี๋ยวเอาขวดใหญ่ผสม
เออ เอาน้ำเออ อืม
เดี๋ยวเอาเขาเพียวเขาแก้วให้
เอาสองสองล้านละอันนี้เดี๋ยว
อันนี้น้ำ
อันนี้อันนี้ขายจังไดเนี่ยนี่สองพันบ่
เหลือกี่อันเนี่ยเหลือกี่อัน
จักอันเนี่ย สิบอัน
สิบอันอ่าเหมามื้อนี้เลยแต่ว่าใครมาเอาก็ได้
แจกเออแจกอันนี้
<laughs> เพราะว่าเรากินไม่หมดคิดรวมเลยหมดเนี่ย
เท่าไหร่ อันละสองพันมาเลยบ่ เอาหมดเลย
แต่ว่าเดี๋ยวกินอันเดียว <laughs> โอเค
เอาหมดเลยสิได้กลับบ้านอันนี้หมดกลับบ้านเลยบ่เนี่ยกลับเจ้าสิได้กลับบ้านเลยท่านนี่
เหมาเลยถ้างั้น <laughs> เหมาเลยเดี๋ยวไป
อ่าแจกผู้เพิ่นน้ำนี่
เป็นเท่าไหร่สามสิบหก
อ่าเอาเมาสามล้าน
<laughs> เหมาหมดเลย <laughs> มันขวดหน่อยหมดเอาขวดใหญ่เด้อแบ่งกัน
อ่าขวดนี้ให้เพิ่นกินน้ำกันเนี่ย นี่ครับน้ำครับไอ้ กินน้ำกันครับครับครับขนม
เจ้าโดย
ผมเหมาขนมไว้ให้กินน้ำกันครับ
อันอันขนมนั่นกินได้เลยเด้อใจแล้ว
ขอบใจนะขอบใจนะ
น้ำไงจะลองกินอันนั้นใส่ปลาร้าไม่เคยกิน
เออเอาข้าวข้าวจี่ใส่ปลาร้า
เอาเลยเอาเลย
นะครับ
เอาเลย
อืมใส่ปลาแดก ว่ามานะ
Chẳng nay hàm vô hả luôn.
อ๋อนั่นทาปลาแดก
อืม
นั่นปลาแดกบ่ผสมพริกโอ้ยเจียวปลาแดกอ่ะขออันหนึ่งบ่บ่ต้องร้อน
อืมเจียวปลาแดก
<laughs> มันร้อนแล้ว หอมปลาร้าอ่อนๆข้างในนุ่มไม่เคยกินข้าวปลาแดก
แซ่บเขามีจะค้าใครธรรมดา
มาเด้อเอาเลยค่ะเอาเลย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาเลยเอาเลย
นะครับกินเลยครับกินเลยครับผมซื้อไปให้แล้ว
ปนึกว่าข้างในจะกระด้างกระด้าง
อืมนุ่ม
ไม่ใช่นะข้างในนุ่มมาก อืม ของเราสอง
สองถ้วย
แล้วก็
อันนี้สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเป็น
สิบเอ็ดถ้วยอ่ะเป็น
สิบสาม
แสนสาม
แสนสามอ่ะ
แสนสาม
ไม่แล้ว
ห้าสิบ ห้าสิบ
เลี้ยงให้พวกล่อนี่
ครับ
โอเคค่ะ
<laughs> อีตนแล้ว
บ่เป็นอย่างเกินได้เกินได้
เกินได้ครับเกินได้ครับ โอเค ไม่อันครับ
<laughs> ขอบใจ
ไม่อันไม่อัน แบ่งแบ่งกันมีใครเอาบ่แบ่ง
เอาวางนี่วะ
เข้าไฟ
ไว้อ่ะคนนะ
วางนี่นี่
มาได้มาค่ะเปียกแซ่บบอ
ไป
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บบ่เคยกินเส้นใหญ่แซ่บ
ไม่อัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบใจอะไรครับไปเด้อครับไปไปเด้อครับ
ใจเด้อไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
ขอบใจไปเด้อบ๊ายบาย <laughs>
<laughs>
ได้อิ่มกันแล้วทุกคน
บรรยากาศตลาดก็จะประมาณนี้นะคะสนุกมากวันนี้ไปเดินทางกันต่อจ้า